สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมหนึ่งล้านเล็ก จิตรเมืองนนท์ครับ
ได้ข่าวว่าจะกลับมาชกมวย
ครับ
มีรายการยังน้อง
ต่อยวันที่ 16 ครับ 16 ธันวาคมนี้ครับ
ชกกับใครครับ
ยังไม่รู้ตัวชกครับ แต่เป็นมวยฝรั่ง
มวยฝรั่ง
ครับ
ในมวยกติการูปแบบไหนน้อง
3 ยกครับ RWS ครับ
RWS
ครับ
เป็นไงบ้างกลับมาภาคนี้
กลับมาภาคนี้ก็ทดสอบร่างกาย 3 ยกก่อนครับ
ทดสอบร่างกาย3 ยกก่อน
ก็เห็นเกริ่นๆว่าน่าเดือนหน้าเดือนมกราน่าจะมี 5 ยกครับ
น่าจะมี5 ยก
ครับ
แล้วเป้าหมายของเราหนึ่งล้านเล็กครับ หลายคนอยากรู้มากเลยแฟนมวยทั่วประเทศเลย
ครับ
เป้าหมายต่อไปของเราจะ กลับมาชกในรูปแบบ3 ยกอย่างเดียวหรือว่า5 ยกด้วย
ก็น่าจะผสมผสานกันไปครับ
ผสมผสานกันไป
เพราะตอนนี้อายุมันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับก็ 27 27 28 แล้วครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่น้อง 27 28 แต่ก็ยังได้อยู่นะ
ครับ ได้ครับ แต่เราก็ต้องรักษาร่างกายไปเรื่อย
สภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างหลังจากที่หายไปกี่เดือน
ๆ หายไป 6-7 เดือนครับ
6-7 เดือนไฟต์ล่าสุดเราชกไว้กับใครน้อง
ครับ ชูเจริญครับ
ชูเจริญไฟต์นั้น
ครับ ชนะชูเจริญ
นะชูเจริญเมื่อนานยัง ปลายปีที่แล้วไหม
ประมาณนั้นครับปลาย
ปลายปีที่แล้วก็ถือว่าเกือบปีเลย
เกือบปี
กลับมาสภาพร่างกายมันไม่น่าจะมีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ แต่ซ้อมไปตอนนี้ดูว่ามันยังเร่งไม่เต็มร้อย
เล่นกันไม่เต็มร้อย
มันเร่งไม่ค่อยขึ้น
ก็ถือว่าวันที่16วันที่อะไรนะ
วันที่ 16 ครับ
16ก็ถือว่ามาขยับร่างกาย
ครับ ขยับร่างกาย
เอาระบบหายใจ
ครับ เคาะสนิมออก
ข้อสนิทเคยดูฟอร์มการชกของคู่ชกเราไหม
คู่ชกก็ใช้ได้ครับ ก็เก่งใช้ได้
มวยจากประเทศอะไรครับน้อง
ไม่รู้ครับ แต่เขาเอาคลิปให้ดู ครับ
ก็ถือว่า เราก็ตั้งใจนะไฟต์นี้นะ
ครับ
ตั้งเป้าหมายยังไงบ้างครับตั้งความหวังกับการกลับมาภาคนี้
ก็เราต้องดูสภาพร่างกายตัวเองครับ ถ้ามันไหวจริงๆ เราก็จะเรื่อยๆเลยตอนนี้
ก็ถ้าก็ลุยก็เหมือนภาคสุดท้ายของเราแล้ว
ครับ ครับ ยาวๆไปเลย
ยาวๆไปเลย
ถ้าไม่ไหวก็อีก 2-3 ไฟต์ก็น่าจะพอครับ
แล้วก็น้ำหนักพิกัดล่ะน้องน้ำหนักพิกัดหนึ่งล้านเล็ก จะทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่บ้างครับ
ต่ำสุดประมาณ 111 112 ครับ แต่ถ้าวันที่ 16 เนี่ยต่อย 144 ก็คือ
144
ต่อยปล่อยๆไปเลย
ต่อยปล่อยไปก่อนนะเพราะว่าเพิ่งกลับมาในรอบหลายเดือนเลย
ครับ เพิ่งกลับมาครับใช่ครับ
ก็ไปปล่อยพิกัด144ใช่ไหม
ครับ
ถ้าสมมติขยับไปได้ 2-3 ไฟต์นี่ประมาณน้ำหนักพิกัดเราที่ต่ำๆสี่แล้วก็ทำได้ก็ถือว่าเป็นรุ่นของตลาดวงการมวยเมืองไทยเลย
40 41 ก็ทำได้ครับ ครับ
คู่ชกนี่รอเพียบเลย
เพียบครับ เพียบ
สุดท้ายแล้วหนึ่งล้านเล็กฝากอะไรถึงแฟนคลับ
ครับ
FC ที่รอติดตามการกลับมาของหนึ่งล้านเล็กในครั้งนี้นะครับผม
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้หนึ่งล้านเล็กด้วยครับ กลับมาภาคนี้จะทำเต็มที่ครับ ไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังแน่นอนครับ
ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่จิตรเมืองนนท์เหมือนเดิม
จิตรเมืองนนท์เหมือนเดิมครับ
แล้ววันนี้มาทำอะไรครับน้อง
มาเตะบอลกับ
พี่ๆ
เพื่อน ครับพี่ๆเพื่อนๆครับ
โอเคครับน้องขอให้โชคดีครับผมครับผม
ครับ
หนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์